เคยเก็บบักทัน ด้วยกันบนเถียงนาน้อยสองเรากินบักทันอร่อยบนเถียงนาน้อยใต้ต้นบักทัน <laughs> จ้าวันนี้ก็สบายสบายเสมอจันก็มา ดูสิ่งแวดล้อมต่างๆดูว่าน้ำท่วมหรือว่าน้ำใกล้จะท่วมเป็นยังไงแล้วจ้า ก็ดูสิ่งแวดล้อมใกล้ๆพร้อมๆกันรอบๆบริเวณนี้นะจ้าก็มีควาย มีควายนั่นแหละจ้า เนี่ยแหละจ้าสิ่งแวดล้อมใกล้ๆก็มีควาย ข่อยข้าควายอยู่ ข่อยข้าควายอยู่ นี่แหละจ้า ก็จะมีที่ ทำการของชาวบ้านเช่น คอกวัวคอกควาย อันนี้ก็ควายน้อย นี่ต้นสามสา สิ่งแวดล้อม จ้าตอนนี้เสมอจันก็อยู่ใกล้ต้นมะละกอหรือต้นบักฮุงนี่แหละจ้า ดกหลายหลายจ้า แซ่บ <laughs> เพราะว่าอีสานบ้านเฮาหรือว่าประเทศไทยส่วนมากทุกจังหวัดจะต้องมีอาหาร ส้มตำคล้ายๆอาหารประจำชาติจ้ะแต่ไม่ใช่อาหารประจำชาติแต่ก็เป็นอาหารประจำชาติ <laughs> พูดไปก็งงไปนั่นแหละจ้าบักฮุงจ้า มาดูกันใกล้ๆได้เลยจ้าก่อนที่จะไปดูระดับน้ำแม่น้ำมูลว่าวันนี้ถึงไหนแล้วจ้า ตอนนี้ก็มาถึงแล้วจ้ามะละกอหรือว่าบักฮุงดกหลายหลายจ้าต้นนี้ก็เป็นต้น ความภูมิใจของคุ้มนี้นะจ้าคุ้มเขมรจ้าหลายๆท่านก็มาขอบ้างมาขอซื้อบ้างบางทีก็ไม่เอาเงินบางทีก็ยกให้ฟรีๆจ้าความสุขก็เพิ่มขึ้นจากการแบ่งปันนี่แหละจ้าบักฮุงมะละกอแซ่บหลายเด้อจ้าดูกันใกล้ๆเด้อจ้า เนี่ยจ้ามะละกอ ดก คักๆดกหลายจ้า เห็นหละเป็นตากอยากขอเพิ่นไปตำบักฮุงเด้ นี่ละจ้า มะละกอบักฮุง ดกจริงๆจ้า เนี่ยจ้าบักฮุงมะละกอบ้านเฮาตำส้มตำลาวตำไทยตำเขมรตำ ทุกอย่างนั่นแหละจ้า ดูใกล้ๆได้เลยจ้า จ้า ไก่ก็วิ่งไปวิ่งมา <laughs> เนี่ยจ้า ความอุดมสมบูรณ์ของชุมชนอีสานตอนล่างบ้านเราจ้า อันนี้ก็ต้นบักเยานะจ๊ะ ต้นบักเยา เนี่ยจ้า เนี่ยแหละต้นบักเยาเขาก็เอาไปทำหลายอย่างไปทำน้ำมันจากแกะเอาไปทำน้ำมัน อันนี้จะเป็นยางบักเยาจ้า เนี่ยแหละจ้า เนี่ยแหละจ้า ถ้าว่าถูกหน้าถูกอะไรเนี่ยก็จะเป็นแผลเป็นผื่นได้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น ผลสุก เนี่ยก็จะเป็นผลที่ว่าแกะเอาไปทำเมล็ดหรือเอาไปทำน้ำมันจ้านี่จ้า ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านหรือว่าของภูมิปัญญาชาวบ้านจ้ะก็แกะเอาเม็ดในไปทำ คล้ายๆว่าทำน้ำมันได้จ้า เนี่ยจ้ะแกะเอาเม็ดในข้างใน เนี่ยไปทำเม็ดน้ำมันได้จ้ะ เนี่ยจ้า ตอนนี้น้ำก็ได้ขึ้นมาจนกระทั่งถึงว่า ใกล้รอบๆหมู่บ้านแล้วนะจ๊ะแต่ก็ ยังไม่หยุดเท่านี้น้ำก็จะขึ้นมากกว่านี้จ้ะเพราะว่าตอนนี้น้ำมูลได้หนุนขึ้นมา ถึงสถานี <laughs> คล้ายๆว่า ก็ยังไม่ท่วมง่ายหรอกจ้ะเพราะหมู่บ้านนี้จะเป็นโนนดินสูงจ้ะแต่ก็จะรอบหมู่บ้านไป ล้อมรอบนั่นแหละจ้ะน้ำเนี่ยก็ถือว่า ยังต้องมาอีกจ้าก็ดูบริเวณรอบๆไปได้เลยจ้า เนี่ยแหละจ้าน้ำก็ขึ้นมาสูงมากๆแล้ว นี่ก็เป็น ตรงที่น้ำไหลเข้ามานะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ฝั่งข้างหน้านู้นนะจ๊ะที่เลยเสาไฟฟ้าไปก็จะเป็นแม่น้ำมูล ตอนนี้เสมอจะก็ข้ามไปลำบากเพราะว่าดินก็จะเป็นดินโคลน น้ำมูลก็ล้นตลิ่งล้นฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้ว จ้า ก็ต้อง ระมัดระวังเด็กในหมู่บ้านนี้เขาก็ เป็นแบบว่า ว่ายน้ำเก่งนะจะไม่ค่อยมีคันจมน้ำเท่าไหร่ น่าจ้า จ้า หลังจากที่ดูน้ำมูลเสร็จแล้วนะจ๊ะก็มาดูวัว มอจากวัวเขาก็เป็น คล้ายๆว่า เข้ากับคนได้ดีจ้ะวัวก็คือไม่ตื่นคนจ้ะก็สามารถที่จะ ไม่ตกใจนะจ๊ะ วัวสองตัวตัวแม่ตัวลูกจ้ะก็เสมอจันทร์ก็ได้ดูน้ำลำดับน้ำไปแล้วแล้วก็ มีความต้อง วางแผนระมัดระวังไว้ในอนาคตข้างหน้าว่าเราจะทำยังไงจ้ะในการ ใช้ชีวิตน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา น้ำจะมาหรือน้ำจะลดคนก็กินทั้งมดทั้งปลาจ้ะเจอกันในคลิปหน้าจ้ะมวลมวลมิตรมวลกับมวลงัวน้อยจ้าแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะจ้าการอยู่ใกล้วัวนี่วัวอาจจะชนได้จ้าเจอกันในคลิปหน้าจ้ามวลมวลมิตรมวลกับมวลเล็กๆน้อยๆคุยกันสบายๆ